ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพทานัง ธัมมทานังชินาติ สัพพรสังธัมมรโสชินาติ กราบ ขอโอกาส พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิก ทุกรูป ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีกับบรรดาท่านญาติโยม สาธุชนทุกท่าน วันนี้ ท่านทั้งหลาย ได้มาร่วม บำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศล เนื่องในโอกาส ที่พระคุณเจ้า พระนิสิตทุกชั้นปี จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มาร่วมปฏิบัติธรรม เป็นกิจกรรมประจำปี ของภาคเรียนภาคสุดท้ายของทุกปี ปีนี้ กำหนดปฏิบัติธรรมสิบวัน ก็ได้มาปฏิบัติ ที่วัด ตรงนี้ มาครั้งนี้ รู้สึก ว่า ตัวเอง มีบุญมาก ที่บอกว่ามีบุญมาก ตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวเข้ามา ได้มีอะไรที่ คาดไม่ถึง หลายเรื่อง เกินคาดเกินคิด พอมาถึงที่ ปฏิบัติธรรม มาเจอพระอาจารย์ผู้เป็น เจ้าของพื้นที่ ก็นึกทบทวนได้ว่าโอ้พระอาจารย์นี้ น่าคุ้นคุ้น พอท่านพูดไปสักครู่หนึ่งก็ ความจำกลับมาว่าโอ้ท่านเป็น นิสิตรุ่นพี่ที่จบไปแล้ว ก็อุ่นใจขึ้น พอเข้าสู่ลานธรรม ท่านได้แนะนำตัว บอกชื่อ ทั้งชื่อจริงทั้งชื่อ เล่นของท่าน ฟังแล้ว ประทับใจ พูดเป็นภาษาอังกฤษ ว่านิกนิกเนมอะไรทำนองนั้นท่านบอกว่าท่านชื่อซึง มัวซัว เพื่อนนิสิตครับ ไอ้ผมมันก็ไม่ ไม่ค่อยจะแปลอะไรได้ด้วย แต่ชื่อจริงของท่านท่านบอกครั้งเดียวความจำผมมันก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าผมมาปีนี้ผมมาระดับสี่แล้ว คือพรรษาอยู่ระดับที่สี่แล้ว ใกล้เมนเข้าไปอีกสี่เก้า ท่านบอกชื่อจริงถ้าผมจำผิดต้องกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ท่านบอกว่าท่านชื่อกรีธา แต่ผมจำชื่อเล่นท่านอย่างแม่นยำเลยเพราะว่าท่านย้ำ เน้น คอมเมนต์ ขีดเส้นใต้ขีดแล้วขีดอีกภูมิใจนำเสนอทุกครั้งที่ขึ้นลานธรรมก็เลยจำได้ติดใจ ขึ้นใจว่าท่านชื่อ มัวซัว ซึมมัวซัว พอเข้าไปถึงคำว่าซึมนี้ มันมันในความคิดของกระผมเพื่อนนิสิตครับมันแปลได้สองอย่าง คือซึมเหมือนกับน้ำซึมบ่อทราย ถ้าดูพื้นที่ที่ท่านที่ท่านอยู่ มันก็ซึม คือน้ำมันไม่แห้งน้ำดีเหลือเกิน ซึมตลอด ไหลเอื่อย น้ำที่ไหลนี่ไม่ค่อยเหม็นนะครับ ไม่ค่อยเหม็นเพราะว่ามันเปลี่ยนถ่ายอยู่เรื่อยๆมันซึมไปเรื่อยๆมันไม่แห้ง เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าซึมอีกในความหมายหนึ่งคือมันสลึมสลือ อีกความหมายหนึ่งคือมันซึมซึมเหมือนคนไข้ไม่ส่าง ที่ผมวิเคราะห์ได้ตรงนี้เพราะว่ากรดของกระผมอยู่ใกล้ท่านอาจารย์พระครูสาระ เพราะท่านเป็นอาพาธเป็นไข้ซึมมาหลายวันแล้ว ผมก็เลย สันนิษฐานว่าโอ้ซึมเนี่ยคือคนไข้ยังไม่ส่าง พระอาจารย์ก็ กระผมอยู่ใกล้พระอาจารย์ได้อุปถากท่านจัดยาให้ฉันมั่งอะไรมั่งก็ถามท่านว่าพระอาจารย์เป็นยังไงมั่งครับผมรู้สึกซึมซึม อ๋อ มัวนี่ ก็แปลไปได้สองอย่างในความคิดของผมผมคิดได้แค่นั้นคิดได้เป็นสองเป็นสองไป คือมัวนี่ ดูอะไรมันไม่ชัดเจนมันมัวมัว ขมุกขมัวเหมือนกับเราขี่รถ ผ่าสายหมอกมันมัว มันมองไม่ชัดเจน ถ้าภาษาการเมืองเขาว่ามันสีเทาๆมันไม่โปร่ง มันมัวมัว แต่ถ้ามัวอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ามัวทำอะไรอยู่ คือช้า แต่พระอาจารย์เราไม่ช้านะครับเพราะท่านบอกกับพวกเราประจำว่าท่านเป็นคนตรงเวลา นี่เป็นสิ่งที่เรา เซอร์ไพรส์ ก็ตกใจว่าพระอาจารย์ท่านเป็นคนตรงเวลาเอาตายแล้วเรา ไปทุกแห่งเช่นไปที่ปากหมากก็ดีไปที่ทุ่งเสียดก็ดีสามปีที่ผ่านมา เจ้าอาวาสท่านยืดหยุ่นท่านไม่ค่อยท่านบอกว่าท่านเป็นคนตรงนะ พอท่านบอกว่าเป็นคนตรงผมก็ไม่ค่อยจะตกใจเท่าไหร่ไม่กังวลหรอกแต่ท่าน เพิ่มเข้าไปอีกว่าท่านเป็นผู้ที่มีลายฝ่ามือตัดนี่สิกับผมตกใจ เพราะท่านก็เน้นด้วย ผมเป็นคนลายฝ่ามือตัดผมทำอะไรผมทำจริง เออเนี่ยไอเรามาเจอของจริงเข้าแล้ว เจอกระดูกเข้าเต็มเต็มเลย ที่ผมบอกว่าเจอกระดูกก็เต็มเต็มนี่ไม่ใช่จะจะแย้งผมไม่ได้นะครับเพื่อนนิสิตครับ ก็ลองวิเคราะห์ท่านดีเนี่ยท่านนั่งดูเหมือนกองกระดูก ท่านผอม ผมก็เลยบอกว่าเจอกระดูกแท่งใหญ่แล้วทำเล่นไม่ได้ ทำเล่นแล้วโดน ก็เลยทำให้เรานี่ มีสติอยู่ตลอดเวลา ท่านทำให้เรา คิดหลายเรื่องที่ผมคิดมากเลย สังเกตดู ตั้งแต่วันมาจนถึงวันนี้ผมจูงวัวไม่เดินนะ คิดมาก คือเรื่องจริงนะแต่ต้องวิเคราะห์ไปในทางที่สร้างสรรค์ ท่านบอกว่าท่านนี้ ลายฝ่ามือตัด ทำจริง แล้วท่านก็บอกบวชต้องบวชจริง อธิษฐานจิตตั้งแต่วันแรก สัพพทุกขนิสรณนิพพานะสัจฉิกรณถายะโอ้โห ฟังแล้วมันซาบซึ้ง จนน้ำตาตกในหยดติ๋งติ๋ง มันซาบซึ้งเลย คือท่านบอกว่าท่านไม่ได้ยึดติด ใน เดินธุดงค์อย่างเดียว ปฏิบัติอย่างอุกฤษ ท่านผ่านมาแล้วสิบแปดครั้งแล้ว ที่จัดอยู่ที่ตรงนี้แล้วท่านก็ไปจรดใต้จรดเหนือ ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ท่านไปมาจบหมด รู้มีประสบการณ์เยอะ ก็ได้ศึกษากับท่านก็รู้สึกว่า ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกว่ามีบุญ ที่บอกว่ามีบุญเพราะว่าท่านเอาใจใส่ มีบุญ เพราะเพื่อน ปีหนึ่งปีสองแล้วก็เพื่อนปีสามเอาใจใส่ผมเป็นพิเศษ ผมบอกว่าผมทำบุญมาดี ก่อนที่จะขึ้นมานั่งบนตรงนี้ เพื่อนปีสองเอาใจใส่ผมมากเลย ตอนที่ไป ส่งน้ำเพื่อนมาสะกิดว่า พระอาจารย์ศิริพงษา ก็บอกว่า แล้วก็บอกถ้าท่านขึ้นไปนั่งบนตรงนั้นแล้วอย่าพูดนาน ถ้าผมไม่อานัตสัญญาแล้วก็รีบลง ผมก็เลยถามกลับไปว่าแล้วท่านจะอานัตสัญญาผมยังไงขออนุญาตแสดงท่าทางขึ้นท่านบอกว่าถ้าผมทำอย่างนี้ก็รีบลง ไอ้เครื่องหมายอย่างนี้ผมไม่อยากได้นะ นี่หมายถึงประหารนะครับ เพราะฉะนั้นเอาอย่างอื่นได้ไหม ก็เลยที่ผมโดนล็อบบี้มาตลอด อย่าเพิ่งบอกเลยครับสงวนไว้ก่อน เนี่ยแล้วพระอาจารย์นั่นต้องกราบขอบพระคุณท่านที่ท่านพยายามที่จะให้ความรู้ ให้ประสบการณ์กับพวกเรา ท่านบอกว่า ไปไปมาหลายที่ ไปมาหลายที่แล้วก็ท่านได้ข้อคิดเยอะ พระมาเข้าปริวาสกรรม ก่อนที่จะสึกไปเนี่ยถ้าไม่ได้เข้าปริวาส ทำกินไม่ขึ้น ท่านว่าอย่างนั้นผมก็ยังไม่ได้วิเคราะห์ ท่านก็พูดต่อไปว่าไอ้ที่ทำกินไม่ขึ้นมันมีเยอะแล้วแถวภาคใต้เนี่ยพอสึกไปแล้วก็มีครอบครัว หนักขนาดนั้นแล้วเพราะฉะนั้นท่านอย่าเบื่ออย่าท้อที่จะปฏิบัตินะครับ เผื่อว่าท่านอยู่ไม่ได้สึกออกไปแล้วเดี๋ยวจะไปทำกินไม่ขึ้น ถ้าไปทำการเกษตรแล้วก็เฉาหมด เพราะฉะนั้นการได้เข้าปริวาสนี้ท่านบอกว่าเป็นการได้ชำระศีลให้บริสุทธิ์จริงนะครับไม่ใช่เรื่องเล่น แต่ผมวิเคราะห์ไปอีกแบบ พอบวชแล้วไม่ได้ชำระศีลไม่เอาเรื่องไม่ศึกษา บวชสนุกกับเพื่อนบวชเพื่อนศาสนา บวชตำราไม่ท่อง สึกไปก็ไปแบบตโมตโมคือมืดไป ไม่ตโมตมะไม่ปริยาโนกับเพื่อน ก็มืดไปพอมืดไปก็ไปปลูกข้าวเหมือนพระอาจารย์ว่าเป็นข้าวลีบหมดเพราะทำไม่เป็น เวลาข้าวมันตั้งท้องเวลาข้าวมัน พักพึงอะไรตรงไหนไม่รู้ ก็เลยปล่อยให้ข้าวมันขาดน้ำมันก็เลยเฉา ก็เป็นข้าวลีบหมด เพราะบวชนานที่ผลเสียเยอะแต่ถ้าบวชแล้วศึกษาเหมือนพวกเรานี่โอ้ยเป็นบุญญาลาภ เป็นบุญญาเขต เนี่ยท่านบอกอย่างนั้น ฉะนั้น และเมื่อคืนนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านมาเยี่ยม ความจำสั้นจำอะไรไม่ค่อยนานเท่าไหร่แต่สิ่งที่ไม่อยากจำก็จำดีนี่แหละสิ่งที่อยากจำก็กลับลืมไม่รู้เป็นยังไง ต้องทำสมาธิเยอะๆพระอาจารย์ท่านสอนท่านบอกว่า เมื่อคืนนี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านท่านบอกว่า ท่านให้โอวาทพวกเราว่า เป็นบุญแล้ว ที่พวกเราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้ศึกษาได้เกิดมาเป็นคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนา ท่านบอกจิตโฉมนุสสปฏิราโภ ท่านว่าเมื่อคืน ไอ้การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นลาภอันประเสริฐ และการที่จะได้มาศึกษาธรรมได้มาฟังธรรม ได้พบพระพุทธเจ้าเป็นลาภอันประเสริฐท่านว่าอย่างนั้น ที่รุ่นพี่ปีสี่ท่าน ก็ได้พูดถึงเรื่องศีล ฉะนั้นวันนี้ น้องปีสามคงจะต้องพูดเรื่องทาน ให้มัน สมบูรณ์เติมเต็มไป ส่วน วันพรุ่งนี้ ปีสองจะพูดเรื่องอะไรนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ ทานนั้นเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆทานบารมี วันนี้ญาติโยม ได้นำข้าวปลาอันประณีต อาหารหวานคาว มาเป็นทาน แบบปฏิกุคลิกทานเรียกว่าสังฆทานเนี่ยได้บุญมากกว่า และยิ่งทานให้กับพระผู้ทรงศีลมีศีล สมบูรณ์บริสุทธิ์ ก็ยิ่งได้บุญเยอะ และยิ่งทานให้กับพระอรหันต์ ยิ่งเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยแล้ว ได้มาให้ทาน ได้มาร่วมตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งกัน ก็ถือว่า ท่านได้มาให้ กำลังกับพระคุณเจ้าที่มาปฏิบัติธรรมการให้อาหารนี่ถือว่าเป็นการให้กำลัง เหงื่อแรงงานของท่านเอง และก็ตั้งใจบริสุทธิ์ตั้งใจดีตั้งแต่ก่อนจะลงจากบ้าน เมื่อมาถึงบริเวณลานธรรมแล้ว ท่านก็ประคับประคองวัตถุทานของท่านบรรจงตักบาตรให้กับพระคุณเจ้า ด้วยจิตใจที่แน่วแน่ ดูจากพฤติกรรมที่ผ่านมาสองสามวัน ท่านยืนเป็นแถว เพื่อที่จะตักบาตรกับพระคุณเจ้าหมู่ใหญ่ ด้วยอาการสำรวมด้วยความเทิดทูน เป็นภาพที่เป็นพาราดอนภาพ เห็นแล้วประทับใจ นี่คือการให้ทานที่พร้อมทั้งฝ่ายให้และก็ฝ่ายรับ เพราะเพื่อนพระนิสิตที่เป็นผู้รับ ก็สำรวมระวัง ในกิริยา มีสมณสารูป สวยงามมาก บาทพระคุณเจ้า ก็อุตส่าห์เอา โต๊ะเอาเก้าอี้มารองให้ลูกให้หลานได้ตักบาตร ไอ้อย่างนี้เป็นการสอนที่มีอานิสงส์ ที่มีผลมาก โบราณภาคใต้เราท่าน ย้ำนักหนาว่า สอนไม่เท่าเกิด ตอนแรก เพื่อนนิสิตครับผมงงคำนี้เหมือนกันครับว่าสอนไม่เท่าเกิด ต้องบอกอยู่ เขาจำไม่ค่อยได้แต่ถ้าพาเขาทำทำให้เขาดูอยู่ให้เขาเห็นเป็นให้เขาได้ศึกษา เขาจะจำได้ในอิริยาบถที่พ่อแม่ ทำให้เห็น ฉะนั้นวันนี้โยมมาให้วัตถุทาน มาให้ข้าวปลาอาหารที่ประณีต เป็นกำลังกับพระคุณเจ้าเป็นกำลังกับพระศาสนาเป็นอย่างมาก เป็นกำลังเพราะว่าอีกไม่นานข้าวปลาอาหารที่ท่านยื่นให้ในครั้งนี้ จะได้เข้าไปสู่ร่างกายของพระคุณเจ้า ไปบำรุงซ่อมแซม ร่างกายส่วนที่ชำรุดทรุดโทรม ให้กลับมี กำลังขึ้นมา มีกำลังที่จะปฏิบัติธรรม สมกับที่พวกเรา ได้กล่าวเป็นคำปฏิญาณตนต่อพระอุปัชฌายะในวันแรกว่าสัพพทุกขมิตร สรณนิพพานะ พวกเราตั้งใจว่าเราจะทำสัพพทุกข์นี้ให้ตกไปจากสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในที่ใดที่เราบ่ายหน้าไป ตรงไหนที่เกิดปัญหา ตรงไหนที่มีความทุกข์ เราจะนำธรรมะคือความถูกต้องนี้ ไปชี้นำชี้แนะ ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย สรณนิพพานะ เราตั้งใจว่าจะทำความสงบเย็นให้เกิดขึ้นกับสังคม คือพระนิพพานนั้นต้องเอาให้ได้ จะนิพพานนิรันดรหรือจะนิพพานชั่วขณะเราก็ต้องเอา ให้จงได้ ให้ที่ที่เราไปที่ที่เราอยู่ ในหมู่คณะพุทธบริษัทของพวกเรา จะต้องมีแต่ความสงบเย็น ด้วยหลักธรรมคำด้วยหลักธรรมคำสอนที่เราจะต้องนำปฏิบัติ นี้คือคำปฏิญาณที่เราได้ว่าไว้ตั้งแต่วินาทีแรก ที่เข้าในคณะสงฆ์โดยมีพระอุปัชฌายะเป็นผู้รับรองเข้าหมู่ ฉะนั้นวันนี้ พวกเราได้มาที่ตรงนี้ถือว่าพวกเราได้มาแสวงหาในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เรียกว่าอริยปริยสนา เป็นการแสวงหาของผู้มีความเจริญ แสวงหาอย่างประเสริฐ หาความสุขที่เยือกเย็นที่ไม่เปียกแฉะ เป็นความสุขที่เราจะบอกใครไม่ได้ง่ายๆ ก็ต้องเรียกกันเข้ามาดูเรียกกันเข้ามาชมน้อมเข้ามาใส่ตัวตน นำปฏิบัติให้เกิดเห็นเอง ถึงจะรู้ว่ามันสุขอย่างไรเหมือนที่พระอาจารย์เจ้าอาวาสท่านได้ย้ำเตือนและพร่ำบอกกับพวกเราทุกครั้งที่ท่านขึ้นไปที่ลานธรรม ว่ามันเป็นความสุขสุขอย่างที่อธิบายไม่ได้อยากจะให้เพื่อนได้รับด้วยท่านว่าอย่างนั้น นี่ก็แสดงว่าพวกเราที่แสวงหาอย่างประเสริฐ คือ เราในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทเราเป็นญาติกัน และที่ดีใจเป็นอย่างยิ่งวันนี้ได้มาเจอญาติทั้งญาติทางธรรมทั้งญาติทางสายเลือด ทั้งญาติทางวิสาสา และญาติผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย เพื่อนนิสิต ที่รักทุกท่านครับ ญาติโยม อาตมามาตรงนี้อาตมาพบญาติไม่นึกไม่ฝันว่าจะเจอญาติ คือท่านคุณโยมปลัดสว่างที่นั่งอยู่ตรงดีใจ ท่านมาตักบาตรทุกวันเมื่อวันก่อนเห็นในแถวตักบาตรแต่ไม่กล้าพูดคุยอะไรกันมากเมื่อคืนตามไปส่งถึงกรด แล้วก็พูดคุยพอเหมาะแล้วก็ลากลับวันนี้ก็มาอีก นี่คือญาติ เรามีญาติ ทางผู้ ทางสายเลือดคือท้องเดียวกันตระกูลเดียวกัน ญาติทางวิสาสา เราได้คุ้นเคยกัน รู้ใจกันร่วมสุขร่วมทุกข์กันเรียกว่าญาติทางวิสาสา ญาติทางธรรม ท่านคุณธรรม มีไว้ในตัวในตนก็ถือว่าเราเป็นญาติกันโดยธรรม ญาติทางผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายก็เหมือนกัน สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ไม่เว้นแม้แต่ ต้นหมากรากไม้ต้นหญ้าต้นบอน เราจำเป็นจะต้องนับญาติกับเขาเหล่านั้นด้วยเหมือนกัน ไม่ทำลายต้นไม้ ไม่ทำลายต้นหญ้าต้นบอน ไม่ทำลายระบบนิเวศ เหมือนกับท่านอาจารย์ท่านอยู่ได้เพราะท่านรักป่า ให้เราช่วยกัน รักป่ารักธรรมชาติอนุรักษ์เอาไว้ มาที่ตรงนี้สปายะทุกอย่างนะครับ อาหารก็สปายะญาติโยมไม่ให้บกพร่อง สถานที่ก็เป็นสปายะเป็นอาวาสที่สปายะ ได้ฟังธรรมเรียกว่าเป็นธรรมสปายะ ในเวลากลางคืน แถวโสดทางด้านนี้ไม่มีปัญหาแต่ทางด้านโน้นรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาโชยมาอ่อนๆเวลาฝนตกคือขี้หมูครับ ได้กลิ่นโชยมา โบราณท่านถือ เวลาเข้าใกล้ผู้ใหญ่จะได้ยินคำว่า เธอจงนั่งในที่ควรส่วนข้างหนึ่งเถิด เวลาเข้าใกล้พระสงฆ์พระเจ้า จะไปฟังธรรมจากท่านท่านก็บอกว่าโยม จงนั่งในที่ควรส่วนข้างหนึ่งเถิด แต่ผมมันที่สงสัย ที่ที่สงสัยเพราะว่าเป็นหลานของปู่ทวดที่ชื่อใส และพ่อก็ชื่อใส พี่ชายก็พี่สาวก็ชื่อใส มาถึงตัวเองก็ชื่อสุดใจ เป็นชื่อที่แม่ตั้งให้ ชื่อที่ชื่อว่าศิริพงษาพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ท่านตั้งให้ นิกเนมที่พระอาจารย์ท่านตั้งให้ก็คือเสโท ผมก็มีเหมือนกันแหละชื่อเล่นเหมือนท่านอาจารย์เจ้าอาวาสท่านนั่นแหละคือ ซึมมัวซัว ให้ผมก็เสโท แต่มีเพื่อนล้อเล่นว่าสาโทหลายครั้งผมก็ไม่โกรธหรอกถ้าเป็นความสุขของเพื่อนก็ว่าไปเถอะแต่เรื่องสาโทผมไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านก็ บอกว่าให้นั่งในที่ควรส่วนข้างหนึ่งคนโบราณท่านถือเหลือเกินเวลาจะเข้าใกล้พระ ก่อนจะเข้ามาใกล้ท่านลงทุนถือถึงกับเอามือกำทรายขึ้นมาแล้วก็โปรยลง เพื่อที่จะดูทางลมว่าลมมันไปทางด้านไหน ถ้าลมหลายอย่าง ภาคเหนือก็ทานอาหารที่มีรสจัดเช่นหัวหอมเช่นกระเทียม ที่มีกลิ่นฉุนเยอะ ทานเนื้อทานปลา ทางอีสานก็ทาน ส้มตำปลาร้าส้มตำปูดองภาคใต้ก็ทานลูกเนียงทานสตอสตอดองอะไรต่อมีอะไรพอเข้าไปนานๆในกระเพาะแล้วท่านก็เลยกำหนดให้ไปนั่งใต้ลม เห็นไหมครับว่ามันละเอียดอ่อนขนาดไหน แต่ถ้าทางหลักภาษาในพยัญชนะท่านบอกว่า ให้ผู้ที่อาวุโส หรือผู้ที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิชาติวุฒิสูงนั่ง ทางขวามือเราแม้เวลาประกอบกิจกรรมในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เอาไว้ทางด้านขวามือเรา ถ้าไปศึกษาดูในอาธรรมบทนิทานธรรมบทเขาจะทำความเคารพสามีภรรยาก็ต้องเดินเวียนขวาทักประทักษิณซะก่อนเราเวียนเทียนรอบพระอุโบสถแล้วก็เวียนขวาอย่างนี้เป็นต้น นี่คืออยู่ทางขวาแม้แต่เวลาตักบาตรคนใต้เรานี่ละเอียดอ่อนมาก เวลายืนท่านกลัวเหลือเกินท่านกลัวว่าเงานั้นจะไปทับกับไปยืนเหยียบบนเงาพระคุณเจ้าก็ละเอียดอ่อน ที่ว่ามานี่เพื่อนยกหัวแม่มือสองครั้งแล้วแต่ยังไม่ได้เอาหัวลง ก็อย่าทันได้เอาหัวลงเลยและเพื่อนก็แกล้งหลับหาวได้สองครั้งแล้วอย่าหาวอีกนะ ถ้าหาวอีกผมถือว่าสามหาวนะ ฉะนั้นก็เอาเป็นว่าญาติโยมขอให้ท่านบันเทิงในธรรม สุขะพละ และปฏิภาณพละสามสมบัติในศีลที่ปฏิบัตินั้นแล้ว ปรารถนาสิ่งใดถ้าหากแม้นว่าสิ่งนั้นไม่เหลือวิสัยของมนุษย์ตามที่ท่านปรารถนาจงทุกประการ เทอญ
สาธุ